เทคนิค 6 ข้อที่จะช่วยคุณให้อึจนหมดท้องแบบไม่มีตกค้างในลำไส้ สุขภาพใกล้ตัวที่พวกเราลืมนึกถึงไปเลย อย่างอุจจาระตกค้าง รู้หรือไม่ว่าจริงๆแล้วมีอันตรายมากน้อยแค่ไหน และเพื่อสุขภาพของพวกเรา วันนี้เรามี 6 เทคนิคดีๆ อึให้ดีไม่มีตกค้าง หมดปัญหาท้องอืด ปวดหลัง ปวดขา มาฝากเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ สำหรับเทคนิคทั้ง 6 ข้อในการอึให้ดีไม่มีตกค้าง มีดังนี้ 1. อย่าอั้นอึตอนเช้า ปกติร่างกายควรขับถ่ายในช่วงตี 5ถึง 7 โมงเช้า ถ้าเลยเวลานี้แล้ว ร่างกายอาจส่งสัญญาณมาอีก แต่ก็ผิดเวลาซะแล้วล่ะค่ะ ข้อ 2 อึให้ตรงกับเวลาเดิม เหมือนเป็นการกำหนดเวลาให้กับลำไส้เล็ก ให้บีบไล่อึออกมาอย่างสม่ำเสมอ เท่านี้ก็จะไม่เกิดการอึตกค้างอีกต่อไป ข้อ 3 รอจังหวะขณะอึ ถ้าขณะเข้าห้องน้ำและมีการถ่ายหนักอยู่ ห้ามเบ่งเด็ดขาดนะคะ ลองสังเกตดูจะมีอาการปวดเป็นรอบๆ นั่นเป็นเพราะว่าลำไส้เราบีบตัวเป็นคลื่นๆ คล้ายๆกับงู ถ้าบีบมาตรงบริเวณอึก็จะปวด แต่ถ้าเราเบ่งตอนที่เราไม่ปวด ก็จะเป็นเหมือนการแกล้งลำไส้ ซึ่งอาจทำให้เกิดแรงดันขึ้นมา โดยใช่เหตุนะคะ และมีของแถมมาด้วยก็อาจจะเป็นริดสีดวงทวาร ข้อ 4 นวดลำไส้ ถ้าเป็นเด็กให้นวดรอบสะดือ และผู้ใหญ่ให้นวดตรงท้องด้านล่าง ด้านซ้ายนะคะ เลยสะดือไป โดยการนวดต้องนวดเบาๆไปมา และทิ้งไว้สักพัก ก็จะรู้สึกปวดท้องอึขึ้นมา ข้อ 5 ค่ะ เอามือกดท้องด้านซ้ายล่างขณะถ่าย หรือจะลุกขึ้นนั่งยองๆ เอาหน้าขาเป็นตัวกดไล่อึออกมา อันที่จริงแล้ว การอึที่ดีตามธรรมดาของคนทั่วๆไปนั้นก็คือ การนั่งยองๆค่ะ เพราะจะได้มีแรงกดจากหน้าขา การที่เรารับ ส้วมแบบนั่งจากฝรั่งมาใช้ เป็นการผิดธรรมชาติของมนุษย์ เพราะว่าจะไม่ค่อยมีแรงเบ่งอึเท่าไหร่ เนื่องจากเรานั่งในท่าห้อยขา ทำให้คนเอเชียกลายเป็นริดสีดวง และท้องผูกเหมือนฝรั่งอีกด้วย ข้อ 6 ค่ะ ลุกขึ้นเดินไปมา การทำเช่นนี้จะทำให้ลำไส้บีบตัวได้ดี สักพัก ลำไส้จะบีบเอาอึส่วนท้ายๆออกมา จะทำให้เรารู้สึกปวดเบ่งอีกทีนึง คุณอึน้อยกว่า 3 ครั้งต่อสัปดาห์ แสดงว่าคุณท้องผูกแล้วนะ นอกจากการออกกำลังกายที่ช่วยในการขับถ่ายแล้ว ยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่ช่วยในการล้างลำไส้ ก็คือ อาหาร มีดังนี้ 1. มะขามเปียก 2. ลูกพรุนแห้ง ให้รับประทานทั้งผลนะคะ เพราะจะได้กากใยไปด้วย ไม่ต้องแยกกินแต่น้ำ ยกเว้นถ้าเป็นเด็กรับประทาน ก็ทานน้ำแบบน้ำได้นะคะ ข้อ 3 แอปเปิลเขียวค่ะ กินทั้งผลหรือปั่นทั้งกากก็ได้ค่ะ ข้อ 4 ถั่วดำ ถั่วดำนี่จัดเป็นอาหารล้างพิษนะคะ ข้อ 5 สับปะรดและมะละกอ ซึ่งทั้งสองชนิดนี้ต่างมีน้ำย่อย ช่วยกัดกากคราบโปรตีนเก่าๆ ที่ถูกย่อยไม่หมด แล้วก็จะมีสภาพติดเป็นอุจจาระยางเหนียวที่คล้ายกับจาระบี ข้อ 6 ให้เลี่ยงการดื่มน้ำเย็นในตอนเช้า โดยตอนเช้าจะให้ดื่มน้ำที่อุณหภูมิห้องหรือน้ำอุ่น ซึ่งขณะที่เราตื่นมาท้องของเราจะว่าง และจะช่วยให้ลำไส้บีบตัว แล้วเราก็จะปวดอึขึ้นมานั่นเองค่ะ